วันนี้นะเราก็จะมาเขาเรียกว่ากึ่งๆจะไขปริศนาเกี่ยวกับคลิปก่อนๆกันนะฮะก็เป็นคลิปที่เออที่ผมตัดต่อเล่นนะฮะก็เมื่อคืนที่ลงเมื่อคืนนะก็เป็นคลิปแบบว่า Nano Machine นะฮะก็เป็นคลิปที่ Void mage นะฮะเขาเรียกว่าเดินฝ่าฝ่าดง Gunner ประมาณเกือบเกือบร้อยตัวได้อย่างสบายๆเลยนะฮะวันนี้เราก็จะมาไขปริศนากันนะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นได้นะก็คือมันเกิดจากที่เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนผมดูไลฟ์แล้วก็คุยกับเออ ช่องนั้นแหละที่เป็นช่องคนแบกผมเออไม่ได้ลืมชื่อหรอกแต่อ่านไม่ถูกนะก็นั่นแหละก็ผมไปดูไลฟ์เขาแล้วก็คุยกันนะก็ <laughs> ในไลฟ์เขานะก็จะเห็นเออ Void mage นะ Void mage ก็คือตัวที่มันเดินฝ่า Gunner เมื่อกี้ มันเดินเขาเรียกว่าฝ่า Gunner แบบสบายมากๆเลยนะฮะซึ่งก็สันนิษฐานนะว่ามันเป็น bug นะฮะ bug ที่ถ้าเกิด Fire Mage เนี่ยเผา Void mage เนี่ยแล้วถ้าเกิดเออแล้วทำมันจะทำให้ Void mage ตัวนั้นเป็นอมตะนะฮะซึ่งเอาจริงๆไม่ใช่นะฮะก็ <laughs> ผมไปลองผมไปลองค้นหามาอีกรอบนึงนะเป็นแบบเป็น research ไปไปวิจัยมานะก็ผลสรุปนะก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูในวันนี้กันนะว่าทำไม Void mage ถึงเป็นอมตะขนาดนั้น Gunner ร้อยตัวรุมยิงไม่ตายนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน sandbox กันนะฮะเป็นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ bug นะฮะเป็นเพียงแค่ฟังก์ชันที่คนสร้างเขาออกแบบมา แต่ว่าเขาไม่ได้บอกเรานะฮะคือเขาบอกไม่หมดนะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ มาเริ่มอธิบายความอมตะของ Void mage กันนะฮะก็ Void mage เดี๋ยวเราจะเสกออกมาให้ดูก่อนนะโอเคแล้วก็มาเริ่มเสก Void mage กันเลยนะ Void mage ก็จะเป็นตัวที่มาจาก Grandmaster นะฮะแล้วก็มาโผล่ในอีเวนต์ด้วย โอเคแล้วก็เนี่ย Void mage ออกมาแล้วนะฮะก็เนี่ยฮะ Void mage นะฮะผมไปอ่านอัปเดตคนสร้างมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะก็คือ Void mage เนี่ยจะมีความสามารถด้านโล่โล่ตรงนี้นะจะเห็นได้ว่ามันมีโล่ barrier คุมอยู่นะซึ่งความสามารถโล่นี้นะจะมีความสามารถก็คือมันจะทำให้ Void mage นะจะเป็นอมตะต่อการเผาทุกรูปแบบนะเป็นการการโจมตีธาตุไฟทุกรูปแบบจะไม่สามารถเจาะ Void mage เข้าได้ถ้าเกิดมีเกราะนี้อยู่นะฮะ ซึ่งคนสร้างเขาเขียนเป็นคำว่าไฟนะฮะจะป้องกันไฟ ซึ่งไฟมันจะมีสองความหมายแล้วก็คือ F I R E เนี่ยมันจะมีสองความหมายที่มันคิดได้ก็คือเป็นการไฟก็คือเป็นไฟนะฮะไฟก็คือไฟแต่อีกอย่างหนึ่งมันก็แปลได้อย่างก็คือเป็นการยิงนะฮะเป็นการยิงด้วยปืนเลยแบบเนี้ยซึ่งผมก็เริ่มมาสงสัยนะว่าเอาจริงๆมันอาจจะหรือว่า Void mage มันกัน damage แบบว่าการยิงเป็นด้วยปืนได้นะฮะซึ่งผมก็สงสัยนะซึ่งผมก็เลยได้ลองผมลองเอา Hitman มานะฮะ Hitman เวลาเวลายิงของ Hitman นี่ก็ถือว่าเป็นไฟเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นการยิงนะก็เป็นการยิงด้วยปืนเหมือนกันนะฮะ ซึ่งผมลองเอา Hitman มาดูนะฮะ แล้วผมลองเสก Void mage มา มาดูเรื่องของ Void mage นะฮะ นี่ฮะก็จะสังเกตได้ว่า Hitman ก็สามารถตี Void mage เข้าได้นะแม้จะเป็นการยิงด้วยปืนก็ตามนะฮะผมก็ลองอีกรอบหนึ่งนะผมลองใช้ Gunner นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ Gunner level ห้ายิงนะผมใช้ Gunner level สี่ยิงนะฮะผมก็ลองอีกรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะปรากฏว่ามันตายนะฮะเนี่ยฮะตายเลยนะฮะปรากฏว่าตายสรุปคือยังไงนะฮะ สรุปก็คือ Gunner level ห้านะฮะ นอกจากมันจะตีแรงมันมีปีกแล้วนะฮะมันจะมีความสามารถหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นข้อเสียของมันนะก็คือ มันจะเปลี่ยนการโจมตีของมันเป็นธาตุไฟนั่นเองนะฮะก็คือการโจมตีทุกรูปแบบของ Gunner level ห้าคือธาตุไฟนะฮะไม่ใช่กายภาพนะฮะก็คือเนี่ยคุณสังเกตได้ว่ามันจะยิงปืนใช่ไหมมันยิงปืนเป็นการโจมตีแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ damage กายภาพมันคือ damage ไฟนะฮะ แล้วก็ เลเวลหกก็เช่นกันนะฮะมันเป็น damage ไฟนะฮะ <laughs> นั่นก็หมายความว่า Gunner นะฮะไม่สามารถยิง Void Mage เข้าได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นการโจมตีธาตุไฟนั่นเองนะฮะ เป็นประมาณนี้สำหรับสรุปนะฮะก็ตอนแรกคิดว่ามันเป็น bug นะแต่ว่าลองไปลองมาเออ Gunner มันเป็นธาตุไฟนี่ว่ะโอเคนะก็ซึ่งก็สามารถยืนยันได้นะว่ามันเออ มันจะกันธาตุไฟได้นะก็คือผมจะลองตัวไฟมามาอีกตัวให้ดูนะก็คือยามินะฮะยามิเป็นตัวธาตุไฟที่ไฟชัดๆเลยนะฮะมาดูกันนะฮะอันนี้ตั้งเลเวลหกเลยนะฮะ โอเคนะมาดูกันฮะสำหรับเอ่อ Void Mage นี่ฮะก็ไม่ตายเหมือนกันนะก็คือสรุปก็คือ Void Mage เกราะของเขานะจะกันธาตุไฟทุกรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะมาจากปืนหรือว่าจะมาจากการพ่นไฟหรือว่ามาจากระเบิดระเบิดแล้วก็ติดไฟอะไรก็ตามจะกันได้หมดเลยนะฮะ สำหรับสำหรับการกันธาตุไฟของ Void Mage นะซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือมัน Gunner level ห้ากับเลเวลหกถือว่าเป็นธาตุไฟนะฮะและถามว่าทำไมเวลาเราลงอีเวนต์นะฮะทำไม Gunner นะฮะมันถึงสามารถฆ่า Void Mage ได้แม้จะเป็นเลเวลห้าก็ตามนะฮะ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือแบบว่า สมมุติคุณลงคุณลงอีเวนต์ใช่ไหม แล้วแบบคุณตั้ง Gunner level ห้าไว้แบบเนี้ย แล้วถามว่าพี่ทำไม Gunner level ห้านะฮะในช่วงกลางๆเกมเนี่ยทำไมมันถึงยังฆ่า Void Mage อยู่แม้แม้จะเป็นการโจมตีธาตุไฟนะฮะนั่นก็เพราะว่าเรามี Ruby Queen นั่นเองนะฮะนี่ฮะ Ruby Queen นะฮะ Ruby Queen เป็นการโจมตีธาตุไฟเช่นกันนะแต่ว่าเลเวลห้าของ Ruby Queen นะจะมีความสามารถนะก็คือนี่ฮะอัพไปนะฮะ นี่ฮะเลเวลห้าก็จะเขียนไว้นะว่า มันจะทำให้ tower ที่เป็นประเภท Ruby ทั้งหมดก็คือเป็นเผ่าสีแดงทั้งหมดเนี่ยจะสามารถโจมตีวอยได้ทุกประเภทนะก็คือสามารถยิงเจาะทุกอย่างได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นจะเป็นแบบว่าวอยล่องหนหรืออะไรแต่ว่ายกเว้นวอยเหล็กนะฮะก็เนี่ยพออัพมาเนี่ยมันก็จะทำให้ Gunner ของเรานะสามารถเจาะทะลุ Void Mage ได้นะก็คือเราจะสามารถเจาะทะลุ Void Mage ได้ได้แล้วหลังจาก Ruby Queen เป็นเลเวลห้าขึ้นไปนะก็เนี่ย เนี่ยเนี่ยตายเลยนะฮะเนี่ยมันจะเป็นการเจาะได้นะฮะเป็นประมาณนี้นะก็คือ Gunner level ห้าถือว่าเป็นธาตุไฟ ซึ่งไม่สามารถเจาะ Void Mage ได้ยกเว้นว่า Ruby Queen จะไปเลเวลห้ามาช่วยมาช่วยให้มันเจาะทะลุได้เป็นประมาณนี้นะฮะอาจจะเป็นคลิปที่ดูงงๆนะแต่ว่าเนี้ยนี่แหละผมคือมันเป็นความงงเมื่อคืนนะก็คือเมื่อคืนมันงงกันมากๆเลยนะว่าแบบสรุปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะมันแบบตอนแรกสันนิษฐานกันนะว่ามันเป็นการเออพอพอ Void Mage โดนเผาไฟมาเนี่ยมันจะให้ Void Mage เป็นอมตะนะซึ่งเอาจริงไม่ใช่นะมันเป็นการที่ Gunner level ห้าถือว่าเป็นธาตุไฟนะฮะแต่ว่าเลเวลสี่นะฮะ คุณก็สามารถใช้ Gunner level สี่ฆ่าฆ่า Void Mage ได้เพราะว่ามันเป็นไม่เป็นธาตุไฟมันจะเป็นธาตุไฟก็ต่อเมื่อเลเวลห้าแล้วก็เลเวลหกเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะว่าทำไม Gunner ปีกแดงยิงถึงสามารถยิง Void Mage ได้นะเพราะว่าเออมันมี Ruby Queen buff เช่นนั่นเองนะก็คือ แล้วก็การที่ทำปีกแดงของ Gunner นะฮะ มันจะทำให้ skill ติดตัวของ Ruby Queen ทุกทุกอย่างเลยนะ จะฝังอยู่ใน map นะจะไม่หายไปไหน นั่นก็รวมถึงการเจาะทะลุ Void Mage ด้วยเช่นกันนะก็คือมันจะ ถ้าเกิดเป็นปีกแดงมันจะเจาะเข้านะเพราะว่าแม้จะไม่มี Ruby Queen เพราะว่ามันมันเป็นการเออฝังฝัง skill ติดตัว Ruby Queen ไปเรื่อยไปกับ map แล้วนะครับเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ละกันนะสำหรับการเอออธิบายคลิปที่แล้วนะว่าทำไม Void Mage ถึงสามารถฝ่า Gunner เป็นเป็นร้อยตัวได้นะในคลิปที่แล้วนะก็สาเหตุมาจากนี้นั่นเองนะก็คือ Gunner level ห้าเลเวลหกที่ไม่มี Ruby Queen level ห้าเนี่ยมันไม่สามารถเจาะทะลุ Void Mage ได้มันถึงสามารถเออเดินได้ขนาดนั้นนะซึ่งเราเราจะแก้ทางมันยังไงนะฮะวิธีแก้ทางที่ง่ายที่สุดเลยแบบว่าสิ้นคิดที่สุดนะก็คือการใช้ Sword Woman นั่นเองฮะก็คือราคาถูกแล้วก็แรงด้วยนะฮะก็เนี่ย คุณเอา Sword Woman มาเนี่ย Sword Woman ไม่ถือว่าเป็นการโจมตีธาตุไฟนะฮะสามารถฟัน Void Mage ตายได้สบายๆเลยนะฮะซึ่ง Sword Woman ไม่จำเป็นต้องตี Void Mage ให้ตายก็ได้นะฮะก็คือเพียงแค่ทำให้มันเกาะเกาะของมันแตกเนี่ยหลังจากเกาะ Void Mage แตกเนี่ย Gunner ก็สามารถยิงเข้าได้แม้จะไม่มี Ruby Queen นะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันอาจจะเป็นคลิปที่งงๆนะฮะก็เขาเรียกว่ามาตอบข้อสงสัยของตัวเองแล้วกันนะการเดี๋ยว ค้นหาข้อมูลในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะไม่ไม่เสียเวลาละโอเคแล้วก็ สรุปก็คือ Gunner level ห้าเลเวลหกถือว่าเป็นธาตุไฟนะฮะโอเคนะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกันนะครับโอเค